เอาเข้ามาผิดไปเามาผิดไปเซ็ตถูกนะเขื่อนมีฉากมีมอญมีโจมมีชูชมีมอญอ่ะใส่หนึ่้เพ็ดต้นอัน้ตนการะคุกก็เพ็ดมุ้ย็เุนี่เลยเห็ดบุญตเห็ดกงล้วฉนไปแนด้วยแนแม่ชื่อขมชื่อสาดใส่อ๋อเอ mình, cái đó, phải tu, hôm mai mình vào giăng, say, rồi, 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 cả rồi, tốt สบายดีสบายดีนะ้องพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุข่ขสุคนเนาะเบิร์ตมงสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งเราเนาะกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยด้วยว่าพี่น้องลาวพี่น้องไทยอยู่ทางต่างประเทศขอบคุณเบิร์ตผู้ชมคลิปช่องยูทูบของวาวิงชัยใจกันร้อยพี่น้องเลยเมื่อนี้กะเอามากินทานน้ำผึ้งตู้ชุนทอนเนาะพี่นอนะ้องเนาะหลังจากได้แจ้งข่าวว่าเป็นมรณากรรมหรือว่ามรณาภาพไปเมื่อวานนี้แล้วกะเมื่อนี้ก็ว่าร้ายาห้างพี่น้องกัซ้ำที่ว่าเขาช่วยได้เนาะพี่น้องเนาะทีมงานกะได้ชื่องงครอมา้กะ ชื่อต้นชื่อยังอะไรมาเหตุต้นน้ำเพลนเนาะพี่น้องเนาะไปเข้าไปเบิ่งนไปชมกันพี่น้องหมวยเอกัใกล้เนี่ยหมวยจะมาเซ็นในชื่อต้นมาเห็ดกินโซกินทานน้ำเพลนกับกับน้ำกับยังกับทีมงานมาทำกันมาหนีพี่น้องเลยโดยนี่เลยมีเกลือมักเพ็ดมียังลายยางอยู่ไปห้องจีหิวไปนั่นได้ดีครบชุดเสือไม่ชงไม่เกิดไม้พี่น้องมีต้นมียังอะไรเนาะพี่น้องเนาะมากินทานน้ำเพลนน้ำในน้ำไปทำกินทอด นี่ต่ว่าซอยกันหิวกันคนนั่นแหละไปบอกแมนแมนไหมอันเล็กน้อยลูกหลานของเรามางคนน้ำเนาะเลยคนเราแพ็คคนอะไรคนไปเอาคนไปแบบบูมบัสเนาะพี่น้องกันมานำกันบัดชุกคนมือนีเองกินงานเนาะพี่น้องเขาหิวตัวไรมันนั่นง่ายนะไปก่อนนะฮะในกันเล็กน้อยมาหิวเอาน้ำน้ำอยู่ไปบูมบัสได้คือน้ำเป็นน้ำแพ็กน่อย

เดี๋ยวกึกกันแหมเอา này ไปก่อน phép ได้นะ2 2แพ็ค

ไปบ่ฝั่งโดดเด้ออะมอน้อยให้มันหิวหิวเอานันไปกันแล้วฝังโดดได้อละอ่าเดี๋ยวบ่เรียงสะเอาต้นเพอจะได้ไปแจ้งทางบอกประตูเพิ่นเองต้นไปไปเบอร์เลยยังเดือนน้ามีนั่นหน้ามันพอน้องเพื่อน ไปเอากรบอกเบมนดนี่นี่นเอาเลยนี่มือนเัยนั่น้านขึ้นานนี้บ้านลงนะลูกพอเพิ่นกำลังเอาเครูขึ้นมาสุตทนงน้องนี่เพขับมาทางนี้อ่งเนาะทางเพือนเนมันกรลงมาได้เพื่อน คนพนมบาดเบอระไป่เครื่องปู่นิวมาพี่ละเครื่องนะออามาพี่ต้นไม้เพือ่อนพี่น้องเขาเป็นกลางเต็นเบอนล่ะ คะคนกำลังมาเนาะจะว่ากรบโบอปลายเป็นไรหมาดีนะลุงเนาะ

ีม่อไเา่ใส่เห็ดต้นอันนั้นผกระ่เห็ดมมก็เห็ดมันนี่เลยเห็ดมเห็ดกะดาเงินไปแขนด้วยเขนชื้อกระหอมชื้อชาบใส่เ๋อซื้องาเ้าข้เอนีเงินเเอเดินไปตู้เอามากินทานนมันกระตูชุนบาจังบ่าวเวียงใอ้บาวเวียงใสม็ทาน เลยเยกกับต้นหนึ่งต้นต้นโมโหคือการเขาซื้อเอาอันเจสซี่มาพันเอาหลับจเอาได้าเห็นได้โชว์าแล้วอัก้ยเาตั้งห่นแล้วตั้งหันนะ เอสวยกินทานน้ำเก่าเดอเอา้ใส่ถุงพุ่มที่ดีเด้ประตูเด้อรอ์มาบอก่นไาไอบอกก็นด้บอกแน่ให้เราบอก

cái này, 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 không này, cái này, cái này, cái

ามุตตาภควาโตระหัตลังเทพี่น้องพรเพินกำลังสวดเขาก็มาทั้งบ้านทางเงือนของเพิน่ละพี่น้องับปามลที่มาขรงเด้อ กูกินเ้ากปกินกูเทศกะเทศเนาะเนาะบกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ແລ້ວເຮົາກໍມາຢູ່ພີ່ທັງຄົວທັງເມຍພີ່ນ້ອງເອີຍພີ່ມາລະດາມາເດີ້ນາອະທະມາອະຕິກຸນນະມາເອົາສາທຸສາໂລເົາທັງໂມນາມາ

อมแ้โบราณคนโบราณคนยีบล้องเอาคนโปราเฮิดคล้องคนให้นี่แต่สมัยก่อนเลยบ้านีบโเหินได้แบบนี้เนาะเฮ็ิดแ้วเนาะิยาอะไรกับนี้รักร่างทเป็นงานกกลางมานีกผมแล้เนาะกลางเงานีกับผมนะ càng như khun đấy càng như nó phi, tay đi đó, Mà kinh than yết ngàn mồn nhỉ nó, rồi, rồi rồi, à, các má hót này, này các má hót, à, nhiều người, nhiều หลายหลายคนเนาะงเอพีนาะแเมนเมนหลายคนโดยหลายคนมาเอาต้นเอายังไม่เพิ่นมาช่วยเรือเพิ่นสวัสดีคน้าเพิ่นน้องน้าเพิ่นนาะคือว่าหลายคนอยู่พี่น้องเลยมาแบบนั่นพี่น้องคนน้ำบ้านเพิ่น thằng huynh của phần hệt, đang cầm nang hệt, đồ hệt, ăn. thằng à, phụ nó, mà vờn à, vòn phần hệt, đồ hệt, ăn các. hừm. oh, canh phần ma, khum đây, à ม่ได้เข่าไปเบ่งน้องๆได้ก็ยังม่ได้เข่าไปได้ตอนแรงพ่นแหละว่าย่านมันสวยมาทั้งนี้เนี่ยโตบอกคนเนาะยเบื่อพ่นแหล่จังหวะกันใหม่เนาะดงเนาะเททมแต่บบลับมันาที่ท่ขึ้นหเลยที่จะกอก็ได้เลยห่างพ่นอยู่บ่ ฝังแล้วเลยตอนนโลกมันก็ไม่เคยมีเสาตาคนกอกันง่ายอยู่แมนแมนมีเสาคนก็ไ่เคยกอเสือเลยเลยโบโบโบเฮดเดินขึ้นพุยาเดี๋ยวขากำเมื่อเดี๋ยวจังชีเวขับไปเบิ้งว่าอันนี้มาทางนี้ก่อนยันว่าเพินนั่น แก,กแกงกระดูกพี่น้องเลยแกงกระดูกหมูเนาะเพิ่นไปซื้อเครื่องน้ำตาลาดนั่นแหละเพราะว่าห<า>มาูนีกว่านั้นน้องเลยมาซื้อกับรา้านสวนปลาดีด้วยมาข่าวมาเธอนหนึ่งเนี่ยบอโอ้เลยหมูนี่มึมงนั่งมึเต้นไปเพื่อนเอาไปกลางอยู่พุ่นเนาะขบกลางอยู่มหมงนี่โตก,กันเลยเกิดขึ้สีนะนี่เนาะหัวไปทางนีนงเนาะ หมาต่าง nhau เป็สิเนาะตเดินได้ไี่ว่าวันนั้นพี่น้องไ,ไงานาะมาเอ้ยชื่อนามาดอร้อยเนาะแม่นชื่อมาแล้วนั่นนะพี่น้องไงตอนนี้เป็นกำลังเทพกำลังสวดอยู่กับทีมงานยูทูบเบอร์กับมาหลายอยู่พี่น้องหลายคนมาเบิง่งมากินทานน้ำมันตู้หูน่ยพี่น้องไงเห็นอันไหนต้องดูในคลิปะ

หน้ามอหนะอเัคึาน้อเพื่อจะน้าจะยังอย่างเนาะมอีเราก็ั้นนึ่งป่ว้แ่เออหากเจอเพิ่นยังใช่แบบมันไม่ อันนี้อยู่เนาะไม่ไผ่ไหมี่คล้องตัวนี้คล้องเงินมุบปาแต่ว่าใส่หลุดใส่หุดยโ่แต่ว่ามุปาตัวนี้อ๋อ ในบ้านนะในบ้านเรบเห็นได้แบบโม่บงขางแล้วไม่เนาะไม่เชื่อแบบนี้นะไม่ไปบ้านมันยังแบบน่าแพะยังมีอยู่เนาะยังมีอยู่บ้านเฮาบ่มีที่จะไดเป็นที่ได้โอ้เป็นที่ได้บนใบานเลยฮีบพองมีไทรสน้ะก็มีไม่เทียงซื้อนะเดี๋ยวใส่รถอยู่แต่เราโม่ขาง

หลายคนมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนะาะมากินทานนำประตูศูนย์ทอนนี่แหละเป็นอรายกามาเบิง่งเป็นอย่างไรเนาะเห็นอุอะไรจ้ะนั่นไปแหละกับจู่ภวบคุมที่ดีเนาะพี่น้องทางน้อนดำเพิ่นกับมาซอยเหดอยู่เหตุกินทางน้องแก้วมาอยู่นี่หล <c oughs> ายคนอยู่พี่น้อง ่ะพี่น้องเนาะกะประมาณนี้เด้เอพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะติดตามคลิปต่อไปว่าทางใดเนาะพี่น้องเนาะเวียงเองก็จะได้ขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบระเจ้าุนสุกคนเนาะหากแค่งพระเจ้าขุขนุกคนทางไหนพี่น้องเลย